นินทาว่าร้ายคนสุจริตรักษาศีลไม่เบียดเบียน ก็เหมือนทำพื้นที่สะอาดให้กลายเป็นสกปรก จิตของผู้นินทาย่อมฟุ้งซ่านจัด เหตุใดหลังจากนินทาบางคนเสร็จแล้วรู้สึกเฉยๆ แต่นินทาอีกคนเสร็จกลับฟุ้งซ่านจัด ข้อเท็จจริงก็คือ คุณไม่ได้ใช้แค่ความคิดและคำพูดในการนินทา คุณยังใช้จิตไปในการนินทาด้วย นี่เป็นเรื่องที่มีความหมายมาก และคนส่วนใหญ่ก็ไม่เฉลียวใจสังเกต จิตที่หวังดีมีความงดงาม จิตที่คิดนินทาว่าร้ายมีความร้าย จิตที่ใส่ร้ายป้ายสีมีความสกปรก จิตของบุคคลที่เป็นเป้าหมายก็มีความใหญ่เล็กไม่เท่ากัน แล้วก็มีความสะอาดสกปรกแตกต่างกัน คนสุจริตรักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร ใจจะกว้างใหญ่และสะอาด เป็นธรรมชาติที่ปราศจากภัยเวรทางกาย วาจา ใจ ส่วนคนทุจริตเป็นผู้ทุศีล ชอบเบียดเบียนกัน ใจจะแคบเล็กและสกปรก เป็นธรรมชาติที่เต็มไปด้วยภัยเวรทางกาย วาจา ใจ หากเอาความสกปรกร้ายกาจของใครมาพูดถึงด้วยเจตนาป้องกันไม่ให้คนใกล้ตัวเข้าไปพัวพัน อันนั้นถือเป็นเจตนาดีจึงไม่มีโทษเท่าใด โดยเฉพาะเมื่อแจ้งให้ทราบพฤติกรรมร้ายเฉพาะที่รู้ พอพูดเสร็จก็รู้สึกเฉยๆ เกือบๆเสมอตัว ไม่ได้ว้าวุ่นใจไปกว่าเดิม แต่แม้นินทาว่าร้ายคนเลวจริง จิตสกปรกจริง ถ้าเจตนาเอามันไม่ใช่เพื่อเตือนภัยให้เพื่อนพ้องรู้ทัน อย่างนั้นเท่ากับเอาความเลวทางจิตของเขามาเปื้อนจิตตัวเองเป็นมลทินไปด้วย จึงหลีกเลี่ยงที่จะฟุ้งซ่านกระวนกระวายกว่าปกติไม่ได้ ยิ่งหากนินทาว่าร้ายคนที่ไม่มีภัยเวรกับใคร ไม่มีแม้ใจอยากเบียดเบียนใครต่อ ก็เหมือนทำพื้นที่สะอาดให้กลายเป็นสกปรก จิตของผู้นินทายอมสกปรกขึ้นเป็นทวีคูณ รู้สึกฟุ้งซ่านจัด หรือกระทั่งรู้สึกเหม็นเน่า ราวกับอยู่ดีๆเอาจิตไปหมักในถังส้วมเสียอย่างนั้น กรรมทางวาจาปรากฏที่จิตเป็นสำคัญในทันที ไม่ต้องรอชาติหน้ามาพิสูจน์ ยิ่งสะสมวจีทุจริตมากขึ้นเพียงใด ใจยิ่งฟุ้งซ่านไม่เป็นสุขมากขึ้นเท่านั้น